เครือหลายหลายจักเครือหยังหรอกบ่เห็นหู
โอ้
อืมพอหัวแล้ว
อืม ใจเย็นมา
หัวตะเปาะเนาะหัวกลมๆ
อืมดีแล้วล่ะ
อืม
มาลูกมาลูกเรื่องนี้ อืมอืมอืม
ที่มันมีแต่หัวใหญ่ๆนะ
หัวยาวๆเนาะ
เอ้า
นั่น
ตะเปาะ
ไม่ใช่
อืม
โอ้
อะไรเนี่ย
<laughs> มา อันนี้ว่าตะเปาะ <laughs> ตะเปาะค่ะ
จะมี
อืมหัวหัวขาวขาว
ใหญ่บ่
ขาวคนร้อนขาวคนร้อน
อืม
ขาวคนร้อนขาวคนร้อน ไอ้พอแล้วพอแล้วขาวคน้ร้อน
โอ ย อุ้ย
นี่ไข่เป็ดไข่เป็ด
ลูกชิ้นใหญ่
ไข่เป็ด
อืม
ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่
มีแต่หัวสมีละ เดี๋ยวก็จะพอหัวใหญ่
นี่ง่ายอยู่ที่ทางใต้
นี่ไงพวงนั้นน่ะที่เต็งเขี่ยออก
อืม
อืม
ไข่คือกันตัวนี้ ถอดหมวกก่อนร้อน
นี่คนมันอยู่ที่ แต่พูดมากที่มันที่ที่
เอารถมาจอดตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะ
แล้วมันแค่คด
อืม
หาว่ายังไงเนาะ
เดี๋ยวรถมาจอดกันก็ได้นะ
สมพ่อเหม็นสมพ่อยังว่าอยู่คือเหม็น
เป็นอะไร
แม่ไปขุดขุดเครือตดหมา
เพื่อตกมา
ตาคือมองไม่เห็นแล้ว
อืม แก่นหลายมีแต่หิน
นี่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 
เอ
น้ำมัน
อ
ไข่เป็ดไข่เป็ด
ไข่เป็ดไข่ไก่ซั่น
อืม
โอ้อันนี้ไข่นกกระทา <laughs> น้อยคัก ไข่นกกระทา
มันนี่
คือสิเหนียวดี
สตาร์ทเริ่มต้น
เนาะสลาเริ่มต้นก็เป็นจั่งซี้ล่ะอันน้อยน้อย
อืม ยังไงขุดไปขุดไปดิ ไงออกไงออกล่ะ
ที่งามงามพอไหมที่ไม่ บ่มีคนมาขุดเนาะมันใกล้ทางสิหินหลาย ใช้กุมภาวามาเบ้ยเอารถเป็นคันมายองแถวนี้ ได้ว่าซั่นตัวเขา เขามีแรงขุดเนาะ
โอ้เมื่อย หินไหม โอ้บ่ไหวเจ็บมือ
อืม
บักห่าตำมันนั่นเว้าใหญ่หลาย บอกอย่าไปชวนมันว่ะ
อืม
บักห่านอนอยู่เปลน่ะ
มันก็สิพอล่ะ
เขาเขาอันนี้เดี๋ยวมันไปเขา
คือบ่อยากมานำเรา
มันอยากไปน้ำไผ่ไปผู้เดียวโดดเดี่ยวถามเมียมันไง ไปไปหน้ามันว่ามันนุ่ม
ใกล้ๆใกล้ๆ
ตายมันรอบมัน
ฮะ
ใกล้ๆใกล้ๆอืม โอ้ ได้ส่ำนี้ก็ต้มได้เดะ
เออได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วนั่น
เอาไปหิมห้วยทางพู้นบ่
เออ ไปแหม
ลูกชิ้น
ไป
ไป
ขุดบ่ไหวดอกหิน